สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ รถพ่วงหน้าจมครับ ธ.ธงต้องมาดันออกให้ฮะ นี่นอ ธง ดันให้แต่รถพ่วงออกมาก่อนเนี่ย <laughs> ต่อธงบอกว่าโอ้ดันยากมากเลยครับหินคลุก มันผสมดินเยอะครับเนี่ย ถอยได้แล้วมั้ง น่าจะถอยได้แล้วนะครับรถพ่วงมันจมนะ ได้จะนะครับธ.ธง ที่บ่อดินเขาหยุดกันนะครับวันนี้ ลูกน่าจะเทตรงนี้ครับเนี่ยเทแล้วก็เกรด ตัวแม่น่าจะไปเทในซอยนู้นครับ ครับเดี๋ยวเราก็อยู่กับเท่าแก่ครับเท่าแก่จะสั่งงานนะฮะ <laughs> ธ.ธงก็เก็บ ดันปูพื้นครับอันนี้เขาก็เคยเทหินคลุกมาก่อนเนาะแต่ดินมันขึ้นมากลบหมดแล้วเนาะ
แกเลยปูอีกชั้นหนึ่ง ต้อง กินก่อน
สวยงามฮะหินคลุกดันง่ายเนาะดันง่ายดัน
เห็นคลุก
เรเรอย่างเงี้ย
จานเดียวดูฮะ
ดันง่ายกับดินเหนียวฮะ จะเหลาบอก ครับเดี๋ยวตอนนี้ทอทงก็จะรีดดินออกจากท้ายรถพ่วงครับแล้วให้รถพ่วงถอยมาเนาะ เนี่ยแป๊บเดียวครับเนี่ยประมาณ5 นาทีเมื่อกี้เสร็จแล้ว สวยงามฝีมือ ระดับทอทงเนาะ ใช่ไหมพี่เหลา ระดับทอทงใช่ไหม คนนิยม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวรีดดินออกฮะ รีดออกจากท้ายรถพ่วงแล้วก็ให้เฮียแกมาถอยรถพ่วงออกแล้ว รีดแค่2 ล้อพอเลยตรงกลางไว้ไม่เป็นไรหรอก รีดแค่ออกจากล้อสองข้าง ห้ามถอยมาได้ เพราะเดินหน้าก็ไม่ได้แล้วมันไปชนกองดินแล้วเนาะ รถเดียวครับเนี่ยเสร็จแล้วสวยงามเลยทอทง ให้แกถอยเลยเนาะ ให้แกถอยเลยเนาะ เลยนะ ก็เกิดประทาโอ้ยดันใจรุดก็ถอยออกเลยให้แกมาถอยเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะถอยรถพ่วงออกแล้วครับน่าจะขึ้นได้อยู่เนาะแม่มันหนักแล้วเนาะแต่ลูกมันเบาน่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง น่าจะไม่ลื่นหรอก นะฮะ เราอยู่สายโทนหนึ่งใต้ครับ
300
ไหวอยู่
FXZ ไปล้อให้แต่ตรงอ่ะ ถ้าขวางมันก็มันรู้
น่าจะไหวอยู่ สองเผา โยกเอาครับ โยกเอาเฮีย ได้แก้วโยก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  โยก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  นั่นแหละ อีก อีก แจ๋ว ต้องเดินหน้านิดหนึ่งนั่นนี่ โยกเอาได้อยู่ เดินหน้านิดหนึ่งครับ เดินหน้านิดหนึ่งเฮีย อ๋อ นี่แหละ ส่งไปน่าจะไหวอยู่ มันพ้นรอยเดิมไปแล้ว
โยกไปได้นะครับมาหน้านิดนึงแล้วก็ถอยไปอีกมาหน้านิดนึงแล้วก็ถอยไปอีก
นั่นแหละ ก็เดินหน้านิดหนึ่ง
ก็มาหน้าเลย
โอ้
ยกถอยไปอีก
ฟืดเลย อันนี้ก็ถอยไม่ไหวนะครับจะให้ธ.ธงดันหินคลุกไปใส่หลุมนี่เนาะให้แกเดินหน้าเข้ามาเลย
ดึงไหวไหม
นี่โนอ่ะ
ดึงถอยอ่ะ
ไม่ไหวหรอก เราไถดึงบอกไหมไหวไหมเราไถดึง รุยเต้ ไม่ไหวหรอก แม่มันกัน ตั้ง
7 ตันแล้วล่ะตัวแม่มันอ่ะ
ฮับเซซับเฮยโน รถไทยซ้ำมาตันเจียงโน
ถ้ารถยนต์ในรถไถอ่ะ อะไรนะ พูดไปเล่น พูดแต่ พูดไปเล่นหมด
เนี่ยให้ ธ.ธง ดันหินคลุกลงล่างเนาะ ไม่รู้จะไหวไหม แต่ต้องดันเปิดดินนี้ไปกองนู่นอีกนี่ ดินเนี่ย ธงดันได้นี่ตัวเลย
ดันซ้ายจากนั้น
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อคลิปต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวเราช่วย ธ.ธง ก่อน ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวไหมฮะ เดี๋ยวชม รอติดตามคลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม บ๊ายบาย